ถึงหมายแล้วครับมื้อนี้ใส่เบ็ดคือเก่า ในเงี้ยขี้กระเดียนมานำหน่อยหนึ่ง นี่ครับอุปกรณ์เฮาได้เงี้ยหัวครับมื้อนี้ ถึงหมายแล้วครับ หมายเก่าหมายเดิม มากันสองคนมื้อนี้ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งหมายเด้อ หมายบ้านตาเมียงครับ หมายเก่า ที่มาสองมือก่อนหน้านั้นน้ำหายไปแล้วครับนี่ เหลือน้ำไหลแค่นิดหน่อยว่าสิมาตกปรากฏจักหน่อยหนึ่ง น่าจะบ่ได้ตกครับปรากฏน้ำหาย ใส่เบ็ดครับในหน้านี่แหละ หมายเก่าครับฝั่งนี้สิเป็นหน้าเนาะ นี่ครับหน้า เป็นถุงหน้านะครับขางคลองขนาดจะประมาณนี้ครับมื้อนี้ มาถึงครับนี่ก็สี่โมง สี่ห้าโมงแล้ว อุปกรณ์พร้อมครับเดี๋ยวไปใส่เบ็ดให้เบิ่งกัน ใส่มันใส่เบ็ดเหยื่อโฟมนำ นี่ครับใส่ในหน้าเข่าเด้ โฟมครับเบ็ดเบอร์สิบห้า เหยื่อใส่เดือน ลองเบิ่ง แล้วมีใส่ในหน้าครับ เลือกไม้ไปแล้วเอาเบ็ดไปปักไว้ บ่ท่าน บ่ท่านได้ใส่ ใส่คำๆครับ เดี๋ยวปลาหน่อยเอาไปกินเบิดก่อน น้องใส่ใส่เบ็ดโฟม เนี่ยสี่เดือน นี่ครับเป็นใส่ไป ทิ้งลงไปเลย เสือกยาวประมาณ ห้าสิบเซนครับ ทิ้งเบ็ดลงไปในน้ำเลยเบิ่งผลงานสิเป็นยังไง เงี้ยเสียเดือนเงี้ยบอกหอยน้ำ ถึงเสียเดือนถึงบอกหอยครับหอยหอยเชอรี่แหละ หอยเชอรี่ หั่นหั่นนั่นเป็นชิ้นๆพ่อค่ำครับแต่หน่วยใหญ่หน่วยหน่อยก็ใส่เลย ผมทิ้งลงไปครับ เงี้ยเสียเดือนเอ้ยเงี้ยหอยบ่ เงี้ยหอย โอ้ตรงนี้น้ำไหลๆน่าสนแห้งด้วยนี่ เนี่ยปากปองตรงนี้น้ำไหลครับนี่ น้ำไหลทะลุกันแท้จอกแจ๊กจอกแจ๊ก ย้อนเบ็ดลงนี่ครับ หารุ่นเฮือน ไม้แบบนี้ครับน่าสน ใส่เบ็ดกันครับแรงๆมีห้อยกระเจ้าใส่ไว้อยู่ นี่ห้อยแบกหยากแบกเข่าใส่ครับ นี่กระเจ้าใส่ไปอยู่ มาซ้ำครับ ลองเมืองสิเป็นไหนมันไผ่มันมันดอกครับใส่เบ็ดเนาะ เดี๋ยวไปใส่ให้เบิ่งเด้อมีอีกอยู่นี่ครับ เบ็ดขั้น ไปปักไว้แล้วห้าสิบมีอยู่นี่สามสิบสิไปใส่ในคลองครับ ลองเบิ่งว่าในคลองสิเป็นยังไงใส่ในหน้าไปห้าสิบ เดี๋ยวสิไปใส่ในคลองจักสามสิบ อันนี้ให้ลูกชายลองลองเบ็ดโฟมเบิ่งเพิ่นอยากลองเบ็ดโฟมเบิ่ง ในหน้า สิเป็นยังไงเหยื่อหอยแหน่เหยื่อ เอ่อไส้เดือนแหน่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนใส่ในคลองครับ ใส่ในคลองครับนี่ หกหกในคลองเพิ่นกะ น้ำเต็มเบิดเลยครับนี่แต่ว่ามีแต่ผักมีแต่มีแต่หญ้าต้นผือแล้วก็ผักกระฉูด แล้วก็แหน นี่ครับใส่ไม้เก่าเขาแล้วครับนั่นนะเขากวดไปเป็นแปลนครับ สามสิบครับสามสิบหลังใส่ในคลองเฉพาะในคลองเนาะสามสิบหลังเบ็ดปักครับเบ็ดโฟมนั่นลูกชายมันใส่ในหน้า นี่ครับใส่เบิ่งจากหลังหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่คันครับเดี๋ยวสิคำก่อนคำแล้วนี่ บ่แม่นสิได้ปลาปิ้งแล้วบ่ครับนี่ย่างกลับมาแม่นบ่นั่น ดำๆอุ้ยแม่นอีหลี อุ้ยใส่ปิ้งพอดีเลยครับ นี่ นี่ปลาปิ้งอุ้ยอุ้ยติดหลุดซะเนาะ ติดก็เขาครับ นี่ ได้ปลาปิ้งแล้ว สองหลังตรงนี้ครับใส่ก้อนย่างกลับมา นี่ครับปลาปิ้งข้าวหมูนี่ นี่ ได้ปิ้งแล้วครับมื้อนี้ หมานหมานหมาน คือว่า
สองตัว
ไอ้ เป็นพยายามปลาหาปลามาปิ้งครับเงียขี้เดียน ถือเบ็ดหยังเบ็ดโฟมคือเบ็ดหยัง
โอ้โห
ถือเบ็ดโฟม
ขาดหลังหนึ่งสี
เบ็ดโฟมนะ
แม่น
ห่วย โอ้ขี้เดียนหลายๆอยู่ตัวนี้ ใส่ใส่ตัวปลา <laughs> ปลาปิ้งอีกแล้วครับนั่น ปลาปิ้งครับตอนหัวค่ำนี่แหละ เมื่อนั้นมาใส่กันจังซี่ล่ะปลาปิ้ง ใส่พวกตัวนั้นเมื่อกินปลาเค็งเข้าไปติดท้องใหญ่ๆ
แม่น
เอ้ยนี่ตัวนี้ใส่ใส่สวยอยู่ นี่ใส่ปน โหกินปลาเค็งเข้าไปแล้วครับนี่ พอดีครับปิ้งเลยอีกแต้มหนึ่งอีกสองแต้มนี่แหละปิ้งกินข้าวแลงเฮา ผมใส่ได้มาอีกสองแต้มปิ้งอีกครับนี่ กับข้าวแลงเฮา ปลาคอสามตัวเลยมื้อนี้ ไปแล้ว ลูกชายจำให้ปูแล้ว สวยมากว่าพ่อให้ลูกชายกินใส่จาน ไม่แม่กินใส่จานเองดีกว่า ไม่กินใส่ ปลาดีกว่า ผมตัก ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาต้มไข่ เอาไข่มาจากบ้านมาต้มอยู่นี่ ต้มยำตูมพอดีเลย ต้มไข่ ปิ้งปลาครับ นี่ ปลาคอตัวใหญ่ๆเลย มาเด้อมาเด้อครับกินข้าว กินข้าวครับ แจ่ว เห็นบ่ แจ่วบีบมะนาวความนี่นี่ มะนาวมานำ นี่ข้าวเด้อ มันเอาไปใส่เสียคือเก่าล่ะ อืม อืม ใครใครเสีย ใครเสีย มัน คือเม็ด อืม มันออกกินธรรมชาติเลย กินหอยกินหยังได้ กินข้าวเจ้า ข้าวเหนียว หมด ปกติต้องห่อข้าวเหนียวมา สามทุ่มแล้วครับ ออกมายามเบ็ดกันนี่ หลังแรกมีอาการเลย ยางออกมาจาก กินข้าวครับ เรียบร้อยมามีอาการตึกตึกเมื่อกี้ใส่ละคือเงียบนิ่งไปแล้ว ตึกตึกครับ ใส่ละเอาคือติด อยู่บนนอโอ้ย ว่าคือติดเห็นไปแล้วติอู้นี่มาแล้วครับ นี่บ่น้อยดอกใส่สวยครับ นี่ แต้มแรกครับมื้อนี้ ออกมายามครับสามทุ่มแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับหมานๆครับ นี่ครับกำลังมาสิเก็บ ใส่ไว้อยู่นี่ใกล้ๆรถนี่สองหลังได้ยินเสียงอีกเด้ ไปเบิ่งก่อนแม่นบ่ บ่แม่นกับบ่เป็นหยังครับ มันแม่นสิได้ปลดพร้อมกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบ่แม่นแม่นอีหลีติ เฮ้ยเฮ้ยคือของของได้ยินเสียงดินอยู่หั่นมันพอบ่ไกลกันแห้งไหมอู้นี่แม่นอีหลีครับ <laughs> สองเลย นี่สองหลังนี่หมาดอีหลี สองแต้มเลยครับนี่ โอ้ยใส่เดียวกันเลย นี่ครับ สองแต้มมันๆครับ เก็บก่อน สองแต้มเลยครับนี่ สองแต้มเลยใส่สวยๆ อยู่ใกล้มองจอรถนี่ครับอยู่ใกล้ฝายเสียงดังแน่หน่อย เก็บครับ ใส่สวยอยู่เด้ สองแต้มเลยสองหลังมองนี่หมานครับ ติดมุมปาก เก็บครับสองแต้มเลย หมานๆครับมื้อนี้ ออกมายามครับรอบแรกสามทุ่มสามทุ่มสิบนาทีแล้ว เก็บครับ เดี๋ยวไปเสียบต่อ อาปากเลยอาปากสารภาพเลย โอ้ยเบิ่งแน่เพิ่นอยู่ท่านี่เลยครับ ดินดิน <laughs> โอ้ ติดกอผือครับ โอ้ดินดิน ติดขมุมปากครับใส่สวยเลย แต้มสามครับแต้มสามหลังที่สามพร้อมเด นี่ครับ เก็บครับ มีอาการครับหลังนี่ มีอาการเห็น ดินดึกๆเมื่อกี้ใส่หลักคือเศร้าดินแล้วอู้นั่นนั่นดินครับ อู้นี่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  อู้นี่นี่นี่ โอ้นี่ครับ โอ้ใส่สวยใส่สวย นี่มาอีกแต้มแล้วครับ ใส่สวยอยู่นี่ครับผม เก็บครับ หลังนี้ก็มีอาการครับ ใส่ละ อู้นี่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  อู้นี่ใส่ละ อู้ติดครับ อุ้ยเดี๋ยว อู้ ติดติดติดคอเขาอู้นี่ขึ้นมาแล้ว อู้ยังยัง ติดหญ้าครับหญ้าหก เขาเป็นกระหกหก อู้นี่ครับมาแล้วมาแล้วนี่ครับ มาอีกแต้มแล้วครับผมใส่สวยเลยใส่เดียวกันครับผมใส่สวยอยู่ นี่ครับ สวยๆเลย เก็บครับ หลังข้างหน้ามีเสียงครับเดี๋ยวข้ามน้ำก่อน ยินเสียงดินตึกตึกตึก หลังนี้ครับมีอาการนั่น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 ผู้ดินดินดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งคู่หวกก่อนคู่หวกสิเฮีย นี่ครับ โอ้นั่นเห็นตัวอยู่ใส่เดียวกันเลยครับ นี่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 ติดติดอู้นี่ครับมาแล้ว นี่ครับ มาอีกแต้มแล้วครับผมเก็บก่อน เสียงปลาดินกลับไปเบิง เมื่อกี้เสียงปลาดินดึบดึบนึกว่าถือกลับไปเบิง เก็บตัวนี้ครับอู้ยกินลึกแท้ ใส่บ่ใหญ่ครับนี่ใส่เดียวกันเลยเดี๋ยวใส่ปลาปอก ปลาบ่ใหญ่ครับปลาบ่ทันใหญ่ฝนบ่ดี อู้กินลึกครับตัวนี้ เออเออเอ้ยกัดปากโอ้ยกัดมือ โอ้ออกมาแล้ว ได้แล้วครับ อ่านอยู่ครับคืออยู่ต่อครับ เสียเมียก่อน ดินครับดินดินดิน ดึงเบ็ดตึกตึกตึก มุดกว่าเขาดึกดึกดึก มือดินใหญ่เลยครับ ใส่ได้น้อยตัวบ่ใหญ่ดอกครับโอ้น่ะปลาดุกโอ้เห็นแล้วพวกปากปลาดูดปลาดุกเฮ้ยเห็นแล้วครับนี่นี่ นี่ครับปลาดุกครับผม โอ้นี่ครับปลาดุกครับ เก็บครับ มีเสียงดินครับหลังหนามีเสียงดินนี่นี่นี่ ใส่ละ นี่ครับเสียงดินเมื่อกี้อยู่บ่ เฮ้ยคือเงียบเงียบ อู้ยอย่าว่าไปแล้วอู้นี่ดูอยู่อู้ตัวบ่ใหญ่ครับนี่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  ว้าวนี่ครับใส่สวยคือเก่าครับผม นี่มาอีกแต้มแล้วครับ เก็บครับ มีแต้มอีกแล้วครับหลังนี่ เห็นตัวเลยนั่นลอยอยู่ ดำๆครับนั่น อุ้ยใบไม้บัง นั่นครับ ลอยอยู่เลย นี่ นี่ครับ ว้าวมาอีกแต้มแล้วครับ ใส่สวยคือเก่าเก็บ ปลาขอน้อยคือเก่าครับนี่ กลับมาถึงบ้านแล้วนี่ผลงานเฮาครับ ประมาณจักสองโลได้ครับมื้อนี้ได้บ่หลายปานใด ใส่เก่าครับ เบ็ดโฟมได้ผลบ่ ได้ ได้โตอยู่นิดหน่อยครับเบ็ดโฟมก็ได้โตคือกันครับเบ็ดโฟม นี่ครับผลงานมื้อนี้ กลับมาถึงกบ้านแล้วครับหมานอยู่มื้อนี้สองโลกว่าสามโลพุ่นล่ะเกือบเกือบสามโลครับ ขอบคุณที่ตามรับชมคลิปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นะเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาไปรอใส่อีกติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ